ต้องที่สุดเลย
จริงๆงานวันนี้นะครับเรามีวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเราอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับชื่องานก็บอกว่าเป็น Open House นะครับเราอยากให้นักเรียนนักศึกษานะครับได้ทราบถึงข้อมูลในภารกิจของเราที่ได้มีการจัดการเรียนการสอนทั้งสามคณะไม่ว่าจะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเกษตรและคณะศิลปศาสตร์และบริหารธุรกิจนะครับซึ่งทั้งสามคณะเนี่ยเราก็ได้มีการจัด นิทรรศการจัดแสดงผลงานของนักศึกษาแม้กระทั่งของครูงานวิจัยต่างๆเนี่ยที่ ตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหาชุมชนนะครับดังนั้นเด็กที่มาร่วมงานในวันนี้ก็จะได้เห็นนะครับว่างานที่เราได้มีการเรียนการสอนเนี่ยมันเชื่อมโยงกับในเรื่องของชุมชนสังคมอย่างไรนะครับดังนั้นก็จะเหมือนกับเปิดบ้านให้นักเรียนนะครับนักศึกษาเนี่ยได้มาได้เห็นนะครับกับตาว่าเรา